ไปร้องเกะกันไหม ประโยคนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ชายที่ชื่อว่า DaisukeInoue ค่ะ The People Story DaisukeInoue ผู้คิดค้น Karaoke แต่ไม่ได้จดสิทธิบัตร โดยธัญรัตน์โคตรวันทา ไดสุเกะเขาเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ เกิดในช่วงปี 1940 ที่เมืองโอซาก้า ซึ่งผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็ชอบดนตรีมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย สุดท้ายแล้วพอเรียนจบไปทำงานเนี่ย ก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทได้แค่ 8 เดือน เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากออกมาตามหาความฝันจังเลย เขาชอบดนตรีมากๆเลย ก็เลยเบนเข็มนะคะมาสู่เส้นทางสายดนตรี แล้วก็อยู่อย่างนั้นไปประมาณอายุประมาณ 28 ปีนะคะ เขาก็เหมือนเงินหมดค่ะ เพราะว่าจริงๆชีวิตก็สนุกเนาะ แต่ว่าเป็นคนปาร์ตี้เยอะเที่ยวเยอะก็เลยเงินในกระเป๋าค่อยๆร่อยหรอ แล้วกลับมาอยู่กับพ่อแม่ในตอนอายุ 28 ปีค่ะ และในตอนนั้นนะคะเขาก็ทำงานในคลับแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ Karaoke เครื่องแรกของโลกค่ะ จุดเริ่มต้นของ Karaoke นะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งมีประธานบริษัทเล็กๆค่ะ เดินเข้ามาหาไดสุเกะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยช่วยอัดเพลงให้หน่อยสิ ผมเนี่ยจะไปติดต่องานกับลูกค้า แล้วมันต้องจบลงที่การดื่มและร้องเพลงแน่เลย แล้วผมก็คิดว่าคุณเนี่ยสามารถอัดเพลงเล่นคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยให้ผมร้องคลอไปตามได้ไดสุเกะก็เลยอัดเพลงไปให้ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่ประธานบริษัทคนนั้นชอบ แล้ววันต่อมาค่ะเขาก็เหมือนมาให้อัดเรื่อยๆ จนไดสุเกะก็เลยคิดว่ามันคงจะดีนะ ถ้ามีคนที่แบบหยอดเหรียญลงไปในเครื่องสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีเพลงออกมา แล้วก็มีไมค์มีอุปกรณ์ต่างๆ ก็เลยเอาไอเดียนี้ค่ะไปเสนอกับเพื่อนของเพื่อนที่ทำร้านเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ แล้วพอไปเสนอไอเดียเพื่อนก็ get ไอเดียอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็สามารถผลิตเจ้าเครื่องนี้ออกมาได้นะคะ กลายเป็น Karaoke เครื่องแรกของโลกค่ะ แล้วในปี 1971 นะคะ Karaoke เครื่องแรกของโลกนี้นะคะ ก็ถูกนำมาใช้งานจริง แต่ว่าไม่มีคนให้ความสนใจ แล้วก็คนก็รู้สึกว่ามันคือเครื่องอะไรยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ ไดสุเกะก็เลยใช้วิธีให้ผู้หญิงสาวพราวเสน่ห์นะคะ เดินเข้าไปที่เครื่อง Karaoke นั้น แล้วก็ลองใช้เปิดสัก 2-3 เพลงดู ปรากฏว่าพอคนได้ยินแล้วก็รู้ว่าอ๋อเครื่องนี้มันใช้งานแบบนี้ กลายเป็นว่าวางไมค์ไม่ลงกันเลยทีเดียวค่ะ ก็กลายเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมมากๆ แล้วก็กระจายไปทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะ และหลังจากนั้นค่ะไดสุเกะก็เลยกลายเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้กว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีเลยทีเดียว แม้ว่าคนใกล้ตัวของเขานะคะ บอกว่าไปจดสิทธิบัตรสิไหนๆก็ประดิษฐ์เครื่องที่มันสำคัญมากๆขึ้นมาได้แล้ว แต่ไดสุเกะก็ไม่ได้จดสิทธิบัตรนะคะ เพราะความคิดของเขาตอนนั้น คิดว่ามันควรจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ ไม่เคยมีมาก่อนเลย แต่สำหรับเขาคิดว่าเจ้าเครื่องนี้ค่ะมันเกิดจากการนำสิ่งที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่นไมค์เครื่องเสียงลำโพงต่างๆเนี่ยค่ะมารวมกันมันไม่ได้เป็นสิ่งใหม่สักเท่าไหร่ เขาก็เลยไม่ได้สนใจที่จะไปจดสิทธิบัตรต่างๆนะคะ ต่อมาก็เลยมีชาวฟิลิปปินส์ที่ไปจดสิทธิบัตรนี้ในปี 1975 ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะไดสุเกะเนี่ยก็ยังได้รับการยกย่องแล้วก็ให้เครดิตว่าเขาเป็นคนแรกที่คิดค้นเครื่องเล่น Karaoke ขึ้นมาได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็ไม่ใช่คนที่คิดค้นคำว่า Karaoke ค่ะ เพราะว่าคำนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อมีการแสดงละครเวทีของคณะละครเวทีแห่งหนึ่ง แล้วมันต้องมีวงออเคสตราที่มาเล่นดนตรีใช่ไหมคะ แต่ว่าวงออเคสตรานั้นนะคะเขาก็หยุดงานแล้วก็ประท้วงค่ะ ก็เลยต้องไปติดต่อกับบริษัทเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ให้มาช่วยเปิดเพลงให้หน่อย ทีนี้วิศวกรที่บริษัทนั้นค่ะ เขาก็เลยเดินทางมาดูงานแสดงนี้ด้วย แล้วก็พบว่ามันก็มีเพลงเล่นไปเนาะแต่ไม่มีวงออเคสตราเลยมันช่างเป็นวงออเคสตราที่ว่างเปล่าซะเหลือเกิน ซึ่งคำว่าออเคสตราที่ว่างเปล่านี้นะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าย่อแล้วก็ตัดลงมาแล้วมันคือคำว่า Karaoke นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นที่มาของคำว่า Karaoke หรือว่าออเคสตราที่ว่างเปล่า และหลังจากนั้นนะคะในปี 1999 นิตยสาร Times นะคะก็ยกให้เขาเป็นหนึ่งในชาวเอเชียที่ทรงอิทธิพลที่สุดในศตวรรษ แล้วในปี 2004 เขาก็ได้รับรางวัลอิกโนเบลซึ่งเป็นคนละอันกับรางวัลโนเบลนะคะ เพราะรางวัลนี้เนี่ยจะมอบให้กับคนที่ประดิษฐ์สิ่งที่สามารถทำให้คนหัวเราะ แล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ โดยเหตุผลที่เขาได้รางวัลนี้นะคะ ซึ่งเป็นสาขาสันติภาพ เพราะว่าเขาเป็นคนคิดค้นนวัตกรรมที่ทำให้คนเนี่ยมีความเรียนรู้ที่จะอดทนกันมากขึ้นนะคะ ก็เห็นได้จากเวลาเราอยู่ใน Karaoke เนาะแล้วก็อดทนต่อการที่บางคนอาจจะยังไม่พร้อมส่งไมค์มาให้เรา หรือว่าบางคนที่เขาอาจจะยังไม่ใช่นักร้อง professional เนาะแล้วก็มีความ enjoy ไปกับการอดทนนั้นในเวลาเดียวกันเลยละค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่เป็นเบื้องหลังของประโยคไปร้องเกะกันที่เราคุ้นเคยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ติดตามเรื่องราวของผู้คนและเหตุการณ์ที่น่าสนใจได้ในทุกช่องทางของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ